สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็ได้มาจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางครับผม เป็นผานพรวน เข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับผม ใช้กับรถไถนาเดินตามนะครับ ก็จะเป็นผานพรวน2ขานะครับนี่ครับ2ขา ขานี่ก็สามารถปรับ สลับกันได้นะครับ นี่ครับแบบหัวหมูนะครับสับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ นี่ครับ ผานพรวนนะครับ นี่ครับก็ขาก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับนี่ครับ ขันน็อตออกนะครับด้านหลังด้านล่างนะครับนี่ แล้วก็เลื่อนปรับขยับได้นะครับจะเอาขนาดไหนครับสับเป็นซ้ายเป็นขวาก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ จะหน้ากว้างประมาณ90เซนนะครับ จากมุมนี้นะครับถึงมุมนี้ครับ นี่ครับ90เซนได้ครับประมาณครับ ขยับได้ ผานพรวน2ขานะครับเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับผม แหวกออกแหวกเข้านะครับกบออกกบเข้า แล้วก็ผานพรวน5ขานะครับขนาดเท่ากันนะครับขนาดเท่ากัน5ขา ใช้กวาด วัชพืชนะครับ ในร่องนะครับนี่กวาดวัชพืชนะครับ5ขา นี่ครับ หน้ากว้างประมาณเท่ากันครับ90เซนเท่ากันครับเนี่ย ขาก็ปรับขยับได้เหมือนเดิมครับ อยู่ที่เราเลือกเลยครับจะเอาขนาดไหนครับเนี่ย ขยับได้ ตรงนี้ก็เป็นตัวปรับสูงต่ำนะครับ ปรับ สูงต่ำให้มันคอด้านหน้าเข้ากับซองผานนะครับนี่ครับ เหมือนกัน ตัวนี้ก็ส่งลูกค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับขอนแก่นกับ ชัยภูมินะครับขอนแก่นกับชัยภูมินะครับ ส่งทางไปรษณีย์นะครับเนี่ยรถไปรษณีย์เราใหญ่มากครับ ใหญ่มากเลยครับเก็บเงินปลายทางครับผม ราคาก็เดี๋ยว ติดต่อโทรสอบถามได้ครับหรือว่าเดี๋ยวจะเขียนติดไว้ให้นะครับราคาก็มีเขียนบอกครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 0944699224 ครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่ เรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ